เมื่อวานเป็นครั้งแรกนะคะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นะคะเป็นประธานในการประชุมสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะในเมื่อวานนี้คุณเศรษฐาทวีสินก็ไปร่วมด้วยนะคะโดยที่มีการเน้นย้ำสองเรื่องก็คือการผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์และการสื่อสารนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตให้เข้าถึงประชาชนลองฟังเสียงของทั้งคุณแพทองธารและคุณเศรษฐาในการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะ
Power ที่เราทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยเราต้องการจะผลักดันสิ่งเหล่านั้นให้มันเป็น global มากขึ้น ไม่ใช่แค่หัวข้อของช็อกมิ้นนะคะ แต่หัวข้อของ สิบเอ็ด อุตสาหกรรมที่เราได้แถลงไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ festival ในเรื่องของหนังสือ ภาพยนตร์ เกม ซีรีส์ต่างๆ ที่ที่ สิบเอ็ด สาขาทั้งหมดนะคะ เราต้องการจะผลักดันสิ่งเหล่านี้เพื่อเพิ่มให้ คนไทยทุกคนในในใน นโยบายของ โอ ฟอร์ส เนี่ย One Family One Soft Power เนี่ยเพื่อให้เขาได้สามารถ register และ พัฒนาตัวเอง เราก็จะมีองค์กรให้เพื่อเขา up skill ของเขา หลังจากนั้น skill เขาเพิ่มขึ้นเนี่ย บางคนเราผลักดันได้ถึง จากตัวของจังหวัดเลย เป็นภาพของประเทศ และบางคนก็สามารถส่งออกไปนอกประเทศได้อีก นั่นคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ใน Soft Power ทั้ง สิบเอ็ด สาขานะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยกำลังถูก คณะกรรมการในทุกๆสาขาช่วยกันดูแลอย่างเต็มที่นะคะ ภายใต้ที่มีท่านนายกเป็นประธานอยู่ แน่นอนค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของดิจิทัลนะคะ ก็ขอให้ท่านสสทุกท่านนะคะ ที่มีในเรื่องของผู้ช่วยสสด้วย ให้เข้ามาช่วยในเรื่องของโซเชียลมีเดียให้เยอะขึ้นนะคะ จะได้ช่วยกัน สื่อสาร message ที่สำคัญของพรรคแล้วก็ของรัฐบาลนะคะ ว่ามีกิจกรรมหรือหน้าที่อะไรบ้างที่เราได้ทำไปแล้ว จะได้สื่อสารให้ประชาชนรับรู้ค่ะ ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ
ก็ขอต่อเนื่องจากที่ท่านหัวหน้าพูดไปเมื่อกี้เกี่ยวเรื่องเงินดิจิตอลนะครับ วันศุกร์นี้คงมีการแถลงข่าวใหญ่ นะครับ ก็ฝากให้ช่วยกัน โปรโมททางด้านโซเชียลมีเดีย channel ของตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ ก็คงก็คง เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็พี่น้องประชาชนก็น่าจะมีความสุขทั่วหน้านะครับ เข้าใจไหม
Wallet เนี่ยคุณแพทองธารเขาก็ย้ำด้วยนะฮะว่าต้องการให้สสรวมถึงผู้ช่วยสสเข้ามาช่วยสื่อสาร
ค่ะ อืม
ข้อความสำคัญของพรรคและรัฐบาลว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง กับประชาชนในโซเชียลให้รับรู้ได้มากขึ้น เรื่องซอฟต์พาวเวอร์คุณแพทองธารเขาบอกว่า สามารถอธิบายให้เข้าใจง่ายคือการใช้พลังอำนาจหนึ่งแบบละมุน
อืม
นะฮะโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์เพื่อชนะใจเพื่อเข้าไปอยู่ในวัฒนธรรมนั้นๆ หรือโอบรับวัฒนธรรมนั้นๆเข้ามา นะที่ต้องการทำต้องการให้เป็น
ค่ะ
global มากขึ้นนะสิบเอ็ด อุตสาหกรรม ซอฟต์พาวเวอร์ ที่เคยแถลงเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยมีผลงานออกมา
ค่ะ ทีนี้มันมีวิวาทะใน Twitter ที่เขาทุ่มเถียงกันพอสมควรนะคะเรื่องการอธิบายความหมายของซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณแพทองธารอธิบายบอกว่ามันเป็นการใช้พลังอำนาจหนึ่งแบบละมุนเนี่ยนะคะคุณคุณแพทองธารเขาไปยกตัวอย่างเรื่องช็อกมิ้นท์ที่ขายดีขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นวัฒนธรรมที่ถูกโอบรับโดยคนไทยในประเทศเองนะคะแต่ว่าคนที่เขาบอกในใน Twitter ที่เขายกมาเขาบอกว่าเออไอ้ช็อกมิ้นท์นี่มันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์เขายกตัวอย่างโชจูของเกาหลีอ่ะบอกว่ามันไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์โชจูนี่ก็ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แต่ซอฟต์พาวเวอร์นี่คือ
อืม
วัฒนธรรมการดื่มการกินที่คนทั่วโลกเนี่ยเห็นผ่านซีรีส์แล้วก็
อืมอืมแล้วก็ลอกเลียนแบบ
รับเข้ามาอืม
แล้วก็ลอกเลียนแบบแล้วก็ต้องการที่จะทำอย่างนั้นแล้วก็เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ระดับสเกลอะ
อืม
ใช่ไหมคือเราก็เคยคุยถึงเรื่องนี้ในรายการแต่ว่าความที่คนไทยมีวัฒนธรรมคือคนไทยเนี่ยยกตัวอย่างได้ดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่เราเป็นเหยื่อของการนิยมวัฒนธรรมของประเทศอื่นซึ่งทำซอฟต์พาวเวอร์มาเป็นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสหรัฐหรือเกาหลีใต้เนี่ยเราไปได้หมด
อืม
ใช่ไหมญี่ปุ่นเราก็ไปได้เพราะฉะนั้นไอ เราบังเอิญเราเป็นตัวอย่างของประเทศซึ่งโอบรับ แต่ว่าในประเทศซึ่งชอบโอบรับเนี่ยวัฒนธรรมจากประเทศอื่นๆเนี่ยเราอยากที่จะมี
ใช่
บางสิ่งบางอย่างเหล่านี้บ้างซึ่งก็ก็จะเห็นได้รัฐบาล เขาได้ผลักดัน
คือวัฒนธรรมในการจับผิดคำอันหนึ่งแล้วก็ตีฟูและด้อยค่าก็เป็นวัฒนธรรม
อืม
อ๋อ
ไทยเหมือนกัน
อันนี้อันนี้คุณชูวัฒน์อันนี้เอาเอาคุณชูวัฒน์เราจะบอกว่า หนึ่งในส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในประเทศไทยคือ
อืม
ฮะ
คือแข่งแย่งชิงดี
อยู่มานานแล้ว
คือ
กัน
มันมันอยู่ในความแตกแยกอ่ะ
สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเออสันสันนิษฐานไว้ก่อนว่าคนอะไรนะคนที่มีอำนาจไม่รู้จริง
อืม
แต่
อืม
ผม
แล้วก็ พยายามปั่นทำให้ด้อยค่า
แต่แต่ แต่จริงๆผมผมมองว่ามันคล้ายๆกับเรื่องเงินดิจิทัล คืออันเนี้ยรัฐบาลเขาทำโครงการอยู่ แล้วเวลาถ้าคุณตั้งแง่เตรียมวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็ในขณะที่เขากำลังผลิตผลงานออกมาเนี่ยมันก็วิจารณ์ไปที่เรื่องเนื้อหาของความหมายเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องซึ่งมันมีอะไรให้ถกเถียงหน่อยไง
ฮะ
เพราะว่ารัฐบาลก็เงื้อเหมือนกันอันนี้ใช่ไหม <laughs> คือคือ
คือ
มันมันก็ถกเถียงกันสนุกสนุกนะฮะคือ
ใช่ก็ก็จะก็อย่างนั้นแต่มันมีผลด้อยค่าไง
ก็มันก็อย่างเงี้ยแหละฮะ
อืม
คือคุณคิดว่าคนเขาไม่รู้เหรอว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรคุณคิดว่าหมายถึงช็อกมิ้นช็อกมิ้นธรรมดาเหรอ
อืม
ไม่แต่มันแสดงว่ามันไม่มีมันแสดงว่ามันไม่มีอะไรให้คุยกันนะคือหมายความว่ามัน
คุณคิดว่ามัน ก็ก็เป็นไปได้แต่แต่ผลมันคือการด้อยค่ากันแล้วไงการ
คือหมายความว่า
discredit กันไง
อ่าแต่ว่ามันก็รู้กันว่าแค่แค่ถกกันอะแล้วก็ผ่านไป
ว่า
ใช่ไหมคือ
ก็ทะเลาะกันไป
เข้าใจผมว่ามันมันแค่เป็นคอนเทนต์ชั่วคราวอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่
นอกจากเป็น
แต่ว่ามันต้องไปเปิด dictionary มันมีไอ้เนี่ยโจ
อืม
คือมัน
เซฟไนอะไรอาจารย์ฮาร์วาร์ดนะนะ
ใช่มันเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงนู้นจากจากโจเซฟนายใช่ไหมมันพูดถึงมันพูดถึงรัฐนี่แหละพูดถึงอำนาจพลังต่อรองของ
อืม
รัฐเป็นเป็นอำนาจทางวัฒนธรรมอำนาจโน้มนำอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่าผมว่ามันมันมีการเอามาใช้ให้มันเป็นการตลาดมากขึ้นในการสื่อสารกับประชาชนพลเมืองเพื่อจะคุณจะทำระดับโอฟอร์สอ่ะหนึ่งหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
อืม อืม
คุณก็ต้องละลายคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ให้มันอยู่ในนิยามเรื่องความมั่นคงหรือระหว่างรัฐต่อรัฐ
อ่า
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นมันก็โยนโยนลงไปอ่ะแล้วอยู่ที่ใครจะนิยามยังไงก็ว่ากันไป
แต่ แต่ผมแค่ผมพอเข้าใจได้ว่าสมมุติว่าคุณไม่ได้เป็นกองเชียร์รัฐบาลแล้วคุณเริ่มได้ยินคำนี้บ่อยบางทีมันจะเริ่ม รำคาญได้ไง
อ่า
มัน
อะไรเวอร์จังเล่นคำใหญ่อะไรเงี้ยเหรอ
ไม่คือพูดพูดถึงเรื่องนี้บ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งสื่อก็พูดถึงบ่อยด้วย
ฮะ
ค่ะนอกจากคุณแพทองธารจะให้สัมภาษณ์ในการประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้เธอก็เลือกสื่อสารผ่านช่องทาง X หรือ Twitter นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเป็นทั้งแกนนำรัฐบาลทำงานในฐานะฝ่ายบริหารและในฐานะพรรคการเมืองซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเธอพรรคเพื่อไทยเป็นบ้านของเธอเธอต้องการสร้างพรรคให้เข้มแข็งเป็นที่ไว้วางใจและเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นความหวังเป็นตัวแทนของประชาชนได้ก็บอกว่านี่คืองานที่เธอจะต้องทำค่ะ
จริงๆแล้วเราได้เห็นการเมืองจากรุ่นเป็นการส่งต่อผ่านรุ่นสู่รุ่นนะ
ค่ะ
ในในช่วงที่เราได้จัดรายการนี้มาเนี่ยมันก็เป็นประวัติศาสตร์นะที่เราได้เห็นเนี่ยคือมันไม่ใช่เฉพาะพรรค
อืม
ที่เมื่อก่อนหัวหน้าพรรคไทยรักไทยคือคุณทักษิณใช่ไหมแล้ววันนี้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคือคุณแพทองธารหรือว่าพรรคอื่นๆน่ะ
อืม อืม
คุณก็เริ่มเห็นทายาททางการเมืองเหมือนกันไงมันก็
ใช่
ใช่
สนุกดีนะเราได้เห็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นนะในช่วงชีวิตเรา
อืม ค่ะ
ใช่ฮะคือคืออันนี้น่าสนใจคือว่าในแง่ของการเมืองท้องถิ่นเนี่ยที่มันถักทอขึ้นมาจากระบบอุปถัมภ์ในพื้นที่และพอมันเปลี่ยนเจน กระบวนการในการอุปถัมภ์ในพื้นที่มันเข้มแข็งน้อยลงหรือผันแปรเปลี่ยนรูป
อ่า อ่า
ใช่ไหม
อืม
คุณเห็นคุณเห็นอะไรคุณเห็นสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยที่เป็นโปรดิวเซอร์ของสัปเหร่อ
อ่าอ่า
ค่ะ
จากบ้านใหญ่ในพื้นที่พอมาเป็นรุ่นลูกเขามาทำหนัง
อืมอืม
สัปเหร่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมอันนี้เป็นปรากฏการณ์ไหมเนวินอย่างเงี้ยจากระบบอุปถัมภ์ในพื้นที่ขยายตัวออกไปอันนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะเขายังไม่อาจก็รุ่นรุ่นชัยที่ชอบเนี่ยอาจจะเป็นอุปถัมภ์ดิบๆ
อืม
อ่าอ่าอันนั้นอ่า
ในพื้นที่เลยแต่ว่า พอมารุ่นเนวินเนี่ยเขาสามารถเอาท้องถิ่นเขามาทำสนามแข่งสนามช้างออกไป
อืม อืม
global ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
มันมีเรื่องที่ต้องอธิบายกันเยอะ
เออมันมี story จากรุ่นสู่รุ่น
ใช่ใช่อันเนี้ยมันเป็นการเมืองที่บางทีคนชั้นกลางอาจจะไม่เห็นแต่ขณะเดียวกันคนชั้นกลางก็เติบโตขึ้นมาใช่ไหมมีเลือดใหม่เกิดขึ้นกลายมาเป็นพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่อะไรเงี้ยก็
แล้วแล้วไอ้ที่น่าสนใจคือรุ่นลูก ของคนที่เป็นระดับหัวกะทิของพรรคต่างๆเนี่ย ที่ไปสายวิชาการเนี่ยที่ไปอยู่ก้าวไกลเนี่ย
อืม
ก็เยอะใช่ไหมผมนึกถึงอย่าง
ฮะ
ฟูอาดี้เนี่ย
อืมลูกคุณสุรินทร์พิศสุวรรณใช่ไหม
ฟูอาดี้คือคือคือมันมี generation สอง
อืม
ของนักการเมือง
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งก็โตขึ้นมาแล้วก็มีบทบาท
อืม
ใช่ไหมหรือนักเคลื่อนไหวคุณวัจนาวรยังกูลน่ะใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
น่าจะเป็นลูกของคุณวัด
ลูกของคุณวัด
คุณวัด
เนี่ยนะพ่อเขาก็เคลื่อนไหว
ค่ะ อืม
ลูกเขามาเป็นสื่อสารมวลชนนักเคลื่อนไหวมันมีมันมีแบบ การไฟท์ของรุ่นที่สอง ต่อเนื่องจากรุ่นพ่อ
แต่มันก็อยู่แต่แต่ก็ยังอยู่ในตำแหน่งแห่งที่เดิมใช่ไหม
ใช่ใช่คือศึกมันยังเหมือนเดิมนี่คือประเด็นศึกมันเหมือนเดิม
แต่ใช่ ศึกมันเหมือนเดิมแต่คุณภาพมันแต่คุณภาพของทุกหน่วยอ่ะมันพัฒนาขึ้นนะ
ไฟเดิม อ่าแต่ว่าคุณฝักคือว่าคุณเตรียมกำลังในการสู้รบในศึกประชาธิปไตยเผด็จการเมืองไทยเนี่ย มันเหมือนแนวรบเดิมนะ รุ่นลูกของนักการเมืองก็มีเดี๋ยวรอดูว่าจะเก่งเท่ารุ่นพ่อหรือเปล่ารุ่นลูกของนักเคลื่อนไหวก็มี
อืม อืม
ใช่ไหมสื่อสารมวลชนคุณก็เริ่มเห็นบ้างแต่ว่ามันมันเป็น
ค่ะ
story ของประเทศไทย
อืม
ที่ที่กำลังถูก document อยู่ต่อหน้าต่อตาตอนนี้
อืม ค่ะ วันพรุ่งนี้นะคะจะมีความชัดเจนเรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะคะที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงเองแต่เนื้อหาสำคัญที่ผ่านการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะคะคุณจุลพันธ์ได้มีการรายงานผลการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก่อนที่จะมีการเสนอคณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้สิ่งที่คณะกรรมการชุดใหญ่วันพรุ่งนี้จะต้องพิจารณาเนี่ยนะคะก็คือทางเลือกอื่นๆนอกเหนือไปจากการแจกแบบทั่วหน้าอายุ สิบหก ปีขึ้นไปจำนวน ห้าสิบหก ล้านคนซึ่งอันนี้จะใช้งบประมาณถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาททีนี้แนวทางอื่นอีก สาม แนวทางที่วันนี้พรุ่งนี้คณะกรรมการชุดวันศุกร์ค่ะคณะกรรมการชุดใหญ่จะพิจารณาประกอบอะไรไปด้วยอะไรบ้างคะ
มีข้อที่หนึ่งเนี่ยให้เฉพาะกลุ่ม
อืม
ที่เคยลงทะเบียนคนจนจำนวน สิบห้าถึงสิบหก ล้านคน
ค่ะ
โดยที่จะต้องใช้งบประมาณเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทอันนี้เป็นเป็นการแจกน้อยที่สุดอันนี้คือง่ายสุดคือ
อืม
แจกน้อยที่สุดแบบบัตรคนจน
ค่ะ
แบบที่จะ
อืม
แต่แทนที่คุณจะได้
โดน
สองร้อย สามร้อย บาทต่อเดือนคุณได้หมื่นหนึ่งเลย
อ่าซึ่งอันนี้จะโดนจะโดนคนวิจารณ์หนักหน่อยเพราะว่าอันนี้คือเทียบกับไอ้ที่คุณเศรษฐาเคยหาเสียงไว้อันนี้แจกนิดเดียว
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็ แสนแสนห้าแสน
อืม
อาจนักศึกษาจะโอเคก็ได้แจกเฉพาะกลุ่ม
หกล้านนะ
อืม
แล้วเงินน้อย
นักศึกษานักเศรษฐศาสตร์กลุ่มที่ต้องการให้แจกเฉพาะคนจนจริงๆอาจจะโอเค นะแต่ว่ากลุ่มอีกอีกอีก option หนึ่งนะคุณตวงพรกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาท
อืม
แล้วก็จำนวนอันเนี้ยสี่สิบสามล้านคน
ค่ะ
แล้วก็มีเงินฝากในบัญชีเกิน หนึ่งแสน ก็อด
อืม
อันนี้ต้องใช้งบ สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท
อืม
ส่วน option ที่สามฮะกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งอันเนี้ยจะต้องแจกทั้งหมด สี่สิบเก้า ล้านคน
ค่ะ
คุณลองคิดดูนะฮะ
อืม
ผมผมลองคิดดูนะ คุณคุณลองมีเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยแล้วคุณคุณรู้สึกว่าคุณอพอที่จะมีไม่มีจะกินใช่ไหมคุณผ่อนบ้านผ่อน
อืม
ไอโฟน ผ่อนรถคุณไม่เหลือเงินใช้ใช่ไหม
อืม
ฮะ
มีสิบ สี่สิบสามล้านคนมีน้อยกว่านั้น
ฮะ
อืมเยอะนะ
คือประเทศเรายากจนของจริง
ใช่
อืม
เนี่ยคือคือผม
ใช่
อืม
เห็นตัวเลขผมโอ้โห
แปลว่าเลนส์ตัวนี้มันเยอะมาก
มันเยอะมากว่ะนี่คุณตวงพรคือประเทศเราคนจนเยอะขนาดนี้เนี่ย
อืม ก็คือรวยกระจุกจนกระจายไง
ไม่แล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ก็ไม่ได้รวยนะฮะนั่นก็จนนะฮะ
ไม่ได้รวยนะฮะ
อืม
คือนั่นก็จนนะฮะ
แต่มันสี่แสนสี่แสนสามอ่ะ
คือคุณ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 คิดดูดิคือเราเราจนขนาดที่ไอ้คนมีตังค์ สองหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยพวกนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังอ่ะ
อืม
ผ่อนไม่ผ่อนแล้วก็ไม่เหลือเงินใช้อ่ะ
ค่ะ
เออ
คือพูดง่ายๆว่าพอคุณวางเลนไอ้เท่าไหร่นะ
เนี่ยคุณ
ถ้าต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน เนี่ย มันอยู่ที่สิบห้าล้านใช่ไหม แล้วถ้าเกิดต่ำกว่าคือถ้าเกิดยังไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน เนี่ยมันอยู่ที่เพิ่มอีกสามเท่าอ่ะ
ค่ะ อืม
แปลว่าตรงนี้มัน
อืม
โหนี่
เราเรารวยกระจุกจนกระจายพอสมควร
อืม
จริง
มากมากทีเดียว
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าแจกทั่วหน้านะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนับคนรวยด้วย ห้าหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ย
คนรวยมีนิดเดียวไง
เพิ่มอีกมาแค่ หกหมื่นล้าน
คือคือคือสรุปคือคนรวยมีน้อยมาก
อืมอืม ค่ะ ใช่
คือคือถ้าแจกให้ครบคนรวยเนี่ยจะได้เพื่อที่จะลดข้อหาว่าทำตามสัญญาหาเสียงหรือเปล่าเนี่ยจริงๆมันเพิ่มอีกนิดเดียว
ที่หาเสียงไว้ใช่
ใช่
อืม
ผมก็เลยเสนอไงว่างั้นก็แจกคนรวยได้เลยเพราะมันก็เพิ่มอีกนิดเดียวจะได้ไม่โดน
นิดเดียว
อืมอืม
ด่า ใช่ไหมคือ นักจัดรายการทุกคนเนี่ยอยู่ในแคตตากรีคนเกือบรวยหรือไม่ก็รวยแล้วทั้งนั้นน่ะมันจะได้ไม่มีใครด่าเลยไง
คือ เออก็คือแจกทุกคนแล้วถ้าเกิดว่าคนเหล่านี้ไม่ใช้ ก็คือรัฐ
สื่อสารมวลชนที่คิดว่าจนกันนะไม่จนนะนะ
ก็คือ ฮะ
รวยทั้งนั้นเนี่ยสองหมื่นห้าอัพ
อืมอืม
ได้หมดคนละหมื่นผมผมเป็นนายกผมแจกหมดเลย
อืม
ไปกู้มาเพิ่มแล้วก็แจก
ค่ะ
จะได้ไม่มีใครด่า
เนี่ยผมกลัวว่ารัฐบาลจะเลือกทางที่สอง
เหรอคุณชูวัฒน์เก่งว่าจะเลือกทางที่สองเหรอ
สายกลาง
ก็ก็ คือบางทีคิดจากตัวตั้งยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ไม่ต้องคิดถึงมากเอาคิดถึงตรงไหนตรงกลางตรงไหนตรงปณีประนอมอ่ะมันก็
อืม
อืม
คิดแค่เท่านี้แหละ
กำลังดีอ่า
อืมอืม
อ่าจะได้ไม่มีแรงคือคนรวยก็ด่าไม่ได้เพราะไม่ได้แจกคนรวยแต่ว่าตัว
อืม
สองหมื่นห้าพัน เนี่ยอันนี้อาจจะอาจจะพออธิบายได้ว่า สองหมื่นห้าพัน เนี่ยมันรวยตรงไหน
แต่ถ้า option แรกอันนั้นโดนวิจารณ์เยอะเพราะมันเหมือนเอาโครงการรัฐบาลชุดที่แล้วมา
อืม
ใช่
แล้วเพิ่มเงินเฉย
ใช่ เป็นส่วนต่อขยายแน่ๆ ถ้าไปเลือกโครงการแรกนะ
แต่คณะนะฮะ สี่แสนสามหมื่น ล้านเนี่ยไอ้ว่ามันก็เยอะนะ ใช่ไหมมันก็
เยอะ
ฮะ
เยอะสำหรับนักเศรษฐศาสตร์ที่เขาเคยต้านกันมา
ก็คือถ้าเพิ่มอีกแสนสามหมื่นล้านนี่ก็คือได้หมดนะ
อ่า
อืม
ใช่ ฮะ สี่แสนสามหมื่น ล้านก็ตามข่าวเนี่ยที่มันออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือแบ่งจ่ายไม่ใช่แหละเขาเรียกอะไรอยู่ในงบประมาณสี่ปี
อือฮึอือ
ก็
อืม
ฮึ
ปีละแสนกว่าล้านอันนี้รับ
อ่าเราก็หาเพิ่มหน่อยนึงก็ต้องไปหาเพิ่มจากตรงอื่น
น่าจะงบประมาณได้อยู่
คือพรุ่งนี้จะชัดเจนแหละเอ้ยวันวันที่สิบวันที่สิบวันวันศุกร์จะชัดเจนค่ะ
ครับ วันศุกร์
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามกันนะคะ ก็คือเรื่องของเรือดำน้ำค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มันมีการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนของกองทัพเรือกับตัวแทนของบริษัท ซี เอส โอ ซี ของจีนนะคะ ซึ่งคุณ สุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บอกว่าการหารือระหว่างตัวแทนบริษัทจีน กับคณะของกองทัพเรือเนี่ยยังไม่ได้ข้อยุตินะคะ เพราะว่าบริษัทของจีนเนี่ยบอกว่าไม่มีอำนาจตัดสินใจ ต้องเป็นหน่วยงานระดับรัฐ เพราะเขาอยู่ภายใต้รัฐบาลจีน ต้องรอการตัดสินใจของรัฐบาลจีนเท่านั้นค่ะ
ส่วนข้อที่ติดขัดนั้นทางบริษัทจีนยังไม่ได้บอกรายละเอียดน่าจะเป็นนโยบายของบริษัทจีนเองเพราะเขาได้ผลิตและลงทุนแล้วเราไม่ซื้อเขาจะมีปัญหาเรื่องขาดทุนเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องหาทางดูแลชดเชย อ่างั้นเป็นว่าก็เป็นว่าก็ยังมีมี
อืม
ยัง
สิ่งติดขัดอยู่นะ
ใช่ก็คือทางเราต้องการแล้วชัดเจนว่าไม่เอาเครื่องยนต์จีน
ค่ะ
อ้าว
อืม
แต่ว่าไปคุยกับบริษัทจีนแล้วบริษัทจีนเขาไม่ยอมเขาบอกเขาอ้างว่าต้องเป็นเรื่องรัฐบาลจีน
แล้วถ้า อันนี้มันก็คงจะแน่เพราะว่าบริษัทจีนเขาอยากจะขายนี่
อืม
ใช่
อืม
เขาจะยอมได้ไงอ่ะ
ก็เขาก็ลงทุนอะไรไปแล้วก็เขาบอกเป็นเรื่องรัฐบาลจีนทีนี้ก็คือว่าเราก็ต้องเอาไปยันว่าเราคุยกับรัฐบาลจีนแล้วอย่างไร
อืม
นี่นี่คือปัญหาของเราเนี่ย มันเป็นปัญหาที่เราต้องไปแก้ให้ให้จีนเขาไง <laughs> แล้วก็
แก้ให้จีนแก้ให้บริษัทจีนแก้ให้กองทัพเรือ
อ่า
แก้
อ่า
แก้ทุกระดับ
แล้ว กองทัพเรือยืนยันที่จะเรือดำน้ำติดเครื่องยนต์จีนหรือไม่ท่าทีเนี่ยคุณสุทินก็บอกว่าก็ไม่ทราบ
อืม อืม
แต่ก็แต่ที่เป็นทางการเนี่ยเขาเสนอทางออกหลายทางแน่นอนเขาเข้าใจได้ว่ากองทัพเรืออยากได้เรือดำน้ำและเราก็อยากได้แต่มันเป็นเหตุสุดวิสัยเราไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มีทางออกที่สามหรือไม่ผู้สื่อข่าวถามคุณสุทินก็บอกว่าคงมี
แต่ว่ากองทัพเรือเสนอมาสองข้อก่อนนะคะคือไม่เรือฟริเกตก็เอาเรือตรวจการไกลฝั่งหรือเรือ
คงมี
โอ พี วี แต่ก็อาจจะมีทางที่ออกที่สามก็ได้
คือคือ คือประเด็นก็คือว่าสรุปเนี่ยเราต้องใช้เงินทั้งนั้นใช่ไหม
อืม
คือในที่สุดไอ้ไอ้เงินที่เรา อยากเอามาแจกเราเนี่ย มันต้องใช้ซื้อเรือทั้งนั้นอะไรก็ได้ให้มันจบ
อืม
ฮะถ้าเป็นฟริเกตจะต้องเพิ่มเงินด้วย
อืม
จะต้องเพิ่มเงิน
คราวนี้หนึ่งเนี่ย
โอพี วี ไม่แน่ใจยังไม่มีข่าวมา
ถ้าทำความเข้าใจจากเนื้อข่าวก็คือว่าไม่ซื้ออะไรเลยเนี่ยไม่เป็น option
ไม่เงินมันให้ตัวเฮียไปแล้วเงินมันจำ
โอ้
เงินมันจ่ายไปแล้วใช่ไหมคะอืม
เปลี่ยนเป็นอาวุธอื่นได้ไหม
เรื่องนี้มัน ข่าวนี้มันเศร้านะมันเหมือนกับเราผูกมัดตนเองไปเรียบร้อยแล้วกับสิ่งที่เหมือนกับถ้าไป
ก็ตอนแรกก็ใช่ฮะตอนแรกเราดีลว่าเราจะเอาเรือดำน้ำแล้วจะได้แล้วไง
ไม่แล้วแบบคนไทยอ่ะคือก็ไม่ได้โหวตนะ
อ่ะแน่นอน
คือมันไม่ได้มี option โหวตเรื่องนี้กันเลยนะว่าคุณจะเอาเรือไหนหรือไม่เอาอะไรเลยอ่ะไม่ได้เป็น option ในการโหวต คือแบบมัน
มันเป็น เรื่องอาวุธเรื่องกองทัพมันเป็นเรื่องโหวตไม่ได้อยู่แล้วไง แต่ประเด็นคือคุณตอบได้ไหมว่ามีไว้เพื่ออะไร
อืม
ตอบได้แต่ว่าคนอาจจะไม่ได้ เห็นด้วยกับคำตอบไง แต่เห็นใจท่านรัฐมนตรีสุทินเหมือนกันนะเนี่ยก็เหมือนแบบตอบตรงๆหน่อยๆ
ค่ะคุณสุทินก็ยังถูกตั้งคำถามต่อไปถึงเรื่องความจำเป็นในการมีอาวุธของกองทัพนะคะก็บอกว่าเรื่องอาวุธเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องมีแม้ส่วนตัวคุณสุทินบอกว่าจะไม่ชอบเรื่องอาวุธแต่ก็จำเป็นต้องมีเมื่อถามว่าปัญหาที่เหล่าทัพไม่ค่อยเป็นลูกค้าจัดซื้ออาวุธที่ผลิตในประเทศเองแต่ซื้อของต่างประเทศนะคะคุณสุทินบอกว่าเรื่องนี้ต้องมาจากสองฝ่ายคือฝ่ายซื้อที่ต้องซื้อภายในประเทศและฝ่ายผลิตก็ต้องทำให้ได้มาตรฐานซึ่งต้องควบคู่กันไปดังนั้นก็คือจะต้องหันมาพัฒนาหน่วยงานสถาบันป้องกันประเทศค่ะ
แต่วันนั้นท่านไปงานท่านก็ถือปืนอันอันเบิ่มเทิมเลยนะฮะที่ คุณสุทิน ก็น่าสนใจแต่ว่าอาวุธ อาวุธที่จัดซื้อเนี่ยก็มันมีนิทรรศการที่เพิ่งจัดไง
อืม
ผมก็เห็นท่านรัฐมนตรีสุทิน
ค่ะ
ไปงานไปร่วมงาน
อืม เมื่อวานนี้นะคะก็มีการประชุมพรรคก้าวไกลค่ะในที่สุดพรรคก้าวไกลเขาก็มีมตินะคะเป็นเอกฉันท์ขับนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตนะคะออกจากการเป็นสมาชิกนะคะด้วยข้อกล่าวหาออกจากการเป็นสสขอโทษด้วยข้อกล่าวหาคุกคามทางเพศโดยสสปูอัดหรือชัยยามพวานเนี่ยพูดยากจังเลยเนี่ยนะคะน้อมรับมติพรรคบอกว่าเป็นความผิดส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่ายังอยากให้ทุกคนที่ยังคงเชื่อมั่นในอุดมการณ์ของพรรคก้าวไกล คอยผลักดัน หลังพรรคก้าว พรรคก้าวไกลตลอดยังอยากให้ประชาชนทุกคนคอยติดตามกฎหมายเหมือนที่พรรคก้าวไกลเคยบอกมาถึงจะเป็นฝ่ายค้านแต่ก็จะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกโทษในครั้งนี้คือตนคนเดียวไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล แล้วตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าจะ จะตั้งใจทำงานไม่ใช่แบบปกติที่ลงพื้นที่ทุกวัน แต่ต้องทำมากกว่าเดิม สามถึงสี่ เท่าแล้วก็จะตั้งใจทำงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายก็คือเขาเขาจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าจะจะลาออกหรือไม่เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อแต่ว่าตามกติกาเนี่ยตอนนี้
อืม
ต้องหาพรรคใหม่ในสามสิบวัน
เขาเขาต้องหาพรรคใหม่ไปสังกัดภายในสามสิบวัน
ใช่
เดี๋ยวนะอีกท่านหนึ่งซึ่งออกไปเนี่ยก็คือคุณวุฒิพงษ์ทองเหลาเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะก็ต้องหา
อืม
พรรคใหม่ใน
พรรคใหม่ภายใน
ค่ะใช่
สามสิบวัน
สามสิบวัน
ต้องหาพรรคใหม่สังกัดภายในสามสิบวันคือ
ตอนนี้ก็มีที่อ้าแขนเปิดทางแล้วก็คือคุณไทยศิวิไล
แต่ว่าภูมิภูมิใจไทยเขาปิดรับทั้งสสแจ้สสปูอัดเขาไม่รับนะคะ
แน่นอน อ่า
ครับใน
ฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณวุฒิพงษ์ทองเหลาเขาได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ
ใน มีการชี้แจงหลายประเด็นเพิ่ม
อืม
เสร็จแล้วเขาก็มีโพสต์การทำกราฟิก ขาวดำของสำนักข่าวแห่งหนึ่งซึ่งมีภาพข้อความระบุพูดถึงสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลคนหนึ่งนะฮะ ว่าเป็นคณะกรรมการวินัยชุดพิเศษพร้อมข้อความใต้ภาพว่าตรงไปตรงมายากเกินที่จะตอบ
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นแนวแฉโพสต์แนวแฉแล้วก็ ไม่ปกป้องคนผิดเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ในขณะเดียวกันกระบวนการที่ถูกต้องตรงปกก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเช่นกันการเป็น ผู้นำคนไม่ควรพูดหรือแถลงโดยไร้ ความรับผิดชอบเช่นนี้แฮชแท็กตรงไปตรงมานะวุฒิพงศ์ก็ต้องรอความคืบหน้ารอดูความคืบหน้าสองคนนี้ก็จะหาที่ลงได้หรือไม่
ค่ะ
ไทยศรีวิไลคือคุณมงคลกฤษใช่ไหมฮะเขาเขาปล่อยมุกหรือเขาเอาจริง
ใช่ฮะ เขาเอาจริงเขาไม่มีสสในสภา
อ๋อโอเค อ๋องั้นถ้าเอาจริงก็ก็
อืม
ถ้ามาสองคนนี้ก็คือมีสสสองคนเลย
อ๋อโอเคงั้นก็ทันทีงั้นก็
อื ม
อ่า
เกิดขึ้นได้ถ้าเอาจริง
ก็ก็เกิดขึ้นได้ก็เขาก็พูดแบบหล่อๆหน่อยอะว่าเอ้ยมันต้องให้อภัยกันเลยก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่เขาก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้วข้างหน้าจะเลือกตั้งผลเป็นยังไงใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่
ค่ะค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ
อย่างน้อยก็มีตัวแทนสองคนในสภา
แต่การที่ชนะการเลือกตั้งมาเป็นผู้แทนราษฎรมาเนี่ยสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งต่อก็มีถึงแม้ว่าอาจจะถูกประณามโดยพรรคเดิมซึ่งสังกัดในเรื่องซึ่งเป็นเรื่องเซนซิทีฟอยู่ในสังคม
อืม ค่ะค่ะคือขอกลับไปที่คุณปูอัดชัยยามพวานอีกครั้งได้ไหมมันมีคำพูดคำหนึ่งอ่านคือมันอ่านสื่อต่างๆออกไปโค้ดแล้วมัน จี๊ด
ประเด็นประเด็นนี้
จี๊ดในหัวใจ
ประเด็นนี้คือฮาคนคุยกันเยอะ
อ่าเขาบอกว่าถือเป็นบทเรียนสำคัญที่อยากส่งต่อว่าเมื่อก่อนคุณเป็นบุคคลธรรมดาคุณอาจทำมันได้แต่เมื่อคุณเป็นบุคคลสาธารณะคุณทำมันไม่ได้แล้วคือคุณปูอัดนี่เข้าใจผิดเลยหรือเปล่าไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลสาธารณะหรือไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาคุณก็ไม่สามารถไปล่วงละเมิดทางเพศใครได้
อืมเขาเขา
อืม
แล้วก็มีมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างมากนะฮะแต่นักข่าวเขาถามนะคุณตวงพรมันมีมุมซึ่งมีการนำเสนอ
ค่ะ
ว่าตกลงแล้ว ชายัมพวาเนี่ยเขาจะ สู้คดีกับเหยื่อทั้งสามรายหรือไม่
อืม ค่ะ
คือคือในที่นี้คือในมิติของการดำเนินคดีเนี่ย คือในกรณีที่เป็น sexual harassment สมมุติว่านี่คือ sexual harassment จริงเนี่ย
อืม
ในที่เราเคยได้เห็นในต่างประเทศเนี่ยคนที่เป็นผู้ร้องเรียนจะเป็นฝ่ายซึ่งแฉและเสร็จแล้วก็อาจจะ อาจจะนะถ้าเกิดมีการล่วงละเมิดทางเพศจริงๆเนี่ยดำเนินคดีคนซึ่งโดนกล่าวหาแต่ในรอบนี้ถ้าคุณสังเกตดูอ่ะมันมีมุมซึ่งฝ่ายซึ่งโดนกล่าวหาเนี่ยเขาอาจจะดำเนินคดีฟ้องกลับคนที่กล่าวหาก็ได้เพราะว่าเนื้อเรื่องของทั้งหมดนี้มันอยู่ที่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้าคุณกล่าวหาว่าคนนี้ล่วงละเมิด
อืม
แล้วมีการล่วงละเมิดจริงแล้วคุณเอาผิดเขาได้เนี่ย คุณฟ้องร้องเขาได้แต่ถ้าเกิดคุณกล่าวหาแต่ว่าหลักฐานไม่พอว่าคุณถูกล่วงละเมิดเนี่ย
อืม อืม อืม
ในบริบทของกฎหมายไทยเนี่ยคนที่โดนกล่าวหาเนี่ยฟ้องร้องเอาผิดเรื่องการสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงได้ไง
อืม
อันนี้อันนี้คือเส้นแบ่งซึ่งฝ่ายร้องเรียนและฝ่ายซึ่งออกมาแฉในเมืองไทยต้องระวัง
ค่ะ
เพราะว่าสมมติว่าคุณกล่าวหาคนแล้วคุณเอาเขาจนเขาหมดอนาคตเนี่ย
อือฮึ
เขาเสียหายไปแล้ว
อ่า
อืม
นะ สมมุติว่าเขาล่วงละเมิดจริง แล้วเขาล่วงเกินถึงขั้นใช้กำลัง
อืม
คุณสู้คดีเนี่ยคุณมีโอกาสชนะถ้าคุณมีหลักฐาน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพิสูจน์ตรงนั้นไม่ได้ แล้วปูอัดเล่นฟ้องกลับ
มีโอกาส
เขามีโอกาสชนะคดีในระยะยาวนะคุณตุพรเพราะว่าอิชชูก็คือว่าเขาถูกทำให้เสียชื่อเสียงจนอาจจะหมดอนาคตทางการเมืองได้เพราะฉะนั้น
อืม
ต้องดูว่าวิธีการเล่นคดีนี้ทางกฎหมายของปูอัดเป็นอย่างไรหรือเขาก็มีทีมทนายพร้อมมันมีมิติที่คุณตวงพรพูดถึงซึ่งสำคัญ
ค่ะ อืมอืม อืม
ในเรื่องของการสำนึก
อืม
ในเรื่องของการเข้าใจว่าตัวเองได้ทำอะไรไป แต่สมมุติว่าถ้าเขาประเมินว่าหลักฐานของเนื้อคดี เขาชนะสามคนนี้ได้เนี่ย เขาสู้ยาวเนี่ยเขามีโอกาส
แต่ในอีกมุมหนึ่งนะ
ถึงแม้ว่าสังคมประณามไปแล้วนะ
ไม่ในอีกมุมหนึ่งดิฉันมองว่าทั้งสสวุฒิพงษ์และสสชัยภวานเนี่ยคือมันต้องมีหลักฐานชัดสิไม่งั้นสสเขาเอ้ยไม่ขับออกนี่มันก็
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องแต่ว่าตอนตอนตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นไงแต่ว่าวันที่ผมเห็นคือผมก็ตามเรื่องนี้ห่างๆกันนะแต่ว่าผมก็
แรงนะคะ อืม อืม
เริ่มเข้าไปดูมากขึ้นตอนที่เขานั่งแถลงเนี่ยคุณสังเกตทนายเขาพร้อมนะเขาไม่ได้เล่นเรื่องนี้เล่นๆนะคือเขา
ไม่คือ ใช่
ทุก step เนี่ยเขารู้ไงว่าเขาโดนอะไรแล้วมีหลักฐานอะไรไง
อืม
ใช่ผมก็เชื่อว่าทนายเขาพร้อมและเป็นไปได้ด้วยว่าปูอัดหรือวุฒิพงศ์อาจจะชนะได้นะชนะเหยื่อนี่ต้องขออภัยเหยื่อนะแต่ว่า
อืม
ผมว่าเขามีสิทธิชนะได้เพราะว่าในระบบกฎหมายไทยเอ่ยหรือว่าในในกระบวนการพิจารณาเรื่องพวกนี้มันมีทัศนะและความเข้าใจที่มีต่อเรื่องนี้ขนาดไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจมันก็อยู่ในสังคมชายเป็นใหญ่นี่แหละ
อืม แล้วแล้วแต่ว่ามันอยู่ได้ว่าการกระทำความผิดมันเป็นความผิดระดับไหนนะ
อื
ในกรณีของปรินเนี่ยข้อกล่าวหาคือข่มขืน
ค่ะ
ข่มขืนอันนั้นอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะอันนั้น
หลักฐานมี
อ่ะถ้าหลักฐานมีคุณเอาผิดผู้ชายติดคุก
อืม
อ่าฮะ
แต่ถ้าข้อกล่าวหาคือมีพฤติกรรมซึ่งไม่เหมาะสมในที่ทำงาน
ฮะ
เป็นการกึ่งลวนลาม
อืม
คราวนี้มันอยู่ที่รายละเอียดละ ว่าคุณเอาคนนั้นจน ถ้าเขาฟ้องเขาฟ้องก้าวไกลอาจจะน่าสนใจว่าเขาเล่นก้าวไกลง่ายกว่าทางกฎหมายแทนที่จะไปพุ่งเป้าหาเรื่องผู้หญิงซึ่งกล่าวหา
ค่ะแต่ในกรณีของชัยพวานเนี่ยทางก้าวไกลบอกว่าเขาเองเป็นฝ่ายสังเกตเห็นความผิดปกติเพราะว่าผู้ช่วยสสลาออกในเวลาใกล้ๆกันถึงสามคน
อืม อืมอืมคือมีพฤติกรรม
ใช่ไหมคะ อืม
อ่าซ้ำ
อืม
ใช่ใช่ซึ่งแต่ผมเชื่อว่าปูอัดเขาอาจจะเล่นมุมซึ่งหาเรื่องทางกฎหมายก้าวไกลถ้าอ่านดูท่าทีเขานะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาระวังกับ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 พรรคอ่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งน่าสนใจ
เขาเขา เขาแสดงความหล่อเป็นพิเศษนะบอกว่าให้เชียร์เชียร์ก้าวไกลต่อไปอะไรเงี้ย
อืม
คือ
แต่ผมก็ไม่ไว้วางใจ
คือมามาตรฐานเรื่องไอ้ sexual harassment ในเมืองไทยมันยังไม่เหมือนเมืองนอก
อืม
ซึ่งมองมองในบางมุมมันก็น่าสนใจก็คือว่ายังให้ความเป็นธรรมกับผู้ซึ่งถูกกล่าวหามากกว่าในต่างประเทศ
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าก็แต่เป็นเอ่อ เป็นปรากฏการณ์ที่น่าติดตาม
ใช่กรณีวุฒิพงศ์ก็ด้วยเพราะว่าเขาก็พยายามเบี่ยงประเด็นไปว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องอะไร
ใช่ ใช่ ใช่
โรงงานกำจัดขยะอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องซึ่งซึ่งก็ก็น่าสนใจว่าว่าประเด็นนั้นมันมีมันมีมูลหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรือแค่เขาหาเรื่องกลับใช่ไหมคือมัน
อืม
ก็เป็นกระบวนการของกรรมการสอบวินัยให้ความเป็นธรรมเขาไหมตั้งกรรมการที่มีประโยชน์ได้เสียกับเขา
อืม
หมายถึงว่ามีเรื่องกับเขาอะ
อ่า
ไปตั้งเป็นกรรมการสอบสวนหรือไม่นี่ก็ซัดไปที่คุณเบญจานั่นแหละ
แต่แต่ แต่แต่ผมกลับมองว่าก้าวไกลต้องระวังเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยหลายคนซึ่งเขาสนับสนุนการร้องเรียนของฝั่งสุภาพสตรีแต่ละท่านซึ่งอาจจะถูกล่วงเกินเนี่ย มันก็มีอีกปีกหนึ่งนะซึ่งเล่นเรื่องนี้แล้วรอกระทืบซ้ำก้าวไกลต่อ
อืม
คือต้องการให้ก้าวไกลเนี่ยลบกันเอง
ค่ะ
แล้วถึงเวลาพออีกฝ่ายแฉกลับเนี่ยก็เอาด้วย
อืม อืม
คือคือเอาด้วยคือบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยฝ่ายซึ่งกระทืบก้าวไกลอยู่เนี่ยจะหันมาเชียร์ การแฉของทั้งปูอัดแล้วก็การแฉของ วุฒิพงศ์
อืม
เพื่อกระทืบก้าวไกลต่อก้าวไกลต้องระวังศึกนี้เขาบีบให้คุณทะเลาะกันเองจนพัง
ค่ะ อืม
ไม่ไม่ใช่แค่เขาเขาอาจจะไม่ได้สนใจ sexual harassment ก็ได้เขาทำเป็นเหมือนสนใจไงนะ
อืมฮึ
ค่ะจนถึงขณะนี้นะคะมีสมาชิกก้าวไกลสี่คนนะคะที่ถูกลงโทษจากข้อกล่าวหาใช้ความรุนแรงและคุกคามทางเพศนะคะคนแรกก็คือคุณศิรินทร์สงวนศิลป์สสกทมคนนี้เนี่ยถูกข้อกล่าวหาใช้ความรุนแรงแต่ว่าถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญภายในพรรคส่วนอีกสามคนที่เป็นสมาชิกแล้วถูกขับออกนะคะในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศก็คือคุณเกรียงไกรจัน คุณเกรียงไกรอดีตผู้สมัครผู้สมัครสสชัยภูมินะคะคุณวุฒิพงศ์แล้วก็คุณชัยยามพวานนะคะที่ถูกขับออกจากการเป็น สมาชิกพรรคด้วยนะคะค่ะ
ครับครับก็น่าสนใจอ่า อ่ามันมันจริงๆเราคุยเรื่องนี้ได้อีกชั่วโมงหนึ่งแต่ว่ามัน มันมีผมคิดว่ามันมีวาระระยะยาวอยู่ในการที่จะทำให้ก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคซึ่ง โดน มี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 ความเปรอะเปื้อนเรื่องนี้ คือมันมองได้มุมหนึ่งคือพรรคเขาพยายามแก้ไขปัญหา เสร็จแล้วมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าพรรคได้สร้างปัญหาขึ้นมาให้กับตนเอง ด้วยการเซตบรรทัดฐานที่อีกหน่อย อีกหน่อย สมมุติว่ามีสสโดนกล่าวหาแบบนี้อีกสักสามคน สมมุติว่ามันเกิดขึ้นแบบนั้น ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นทุกพรรคได้ทั้งหมดเนี่ย ใช่ไหม image ของพรรคจะเสียไปกับสสที่ตัวเองเพิ่งขับออก เพราะว่ามัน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 น่าสนใจ
ค่ะน่าติดตามดูนะคะพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามนะคะสถานการณ์ครบหนึ่งเดือนสถานการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางเป็นอย่างไรช่วงหน้าติดตามค่ะ
เครื่องดื่มโกโก้ปรุงสำเร็จชนิดผง ผลิตจากโกโก้แท้